ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โอ๊ตกลับมาอีกครั้งนะคะ กับการรีวิวนะคะ วันนี้จะเป็นการรีวิว ของที่ซื้อมาจากออนไลน์นะคะ เป็นของยี่ห้อนี้ค่ะ Loewe นะคะ ก็ Loewe นะคะเป็น แบรนด์ชื่อดังของสเปนนะคะ ซึ่งก่อตั้งมานานแล้วเหมือนกัน เขาก็จะมีขาย ก็ขึ้นชื่อที่สุดน่าจะเป็นกระเป๋านะคะ แล้วก็ยังมีเสื้อผ้ามีของแฟชั่นอีกหลายอย่างนะคะ ซึ่งวันนี้โอ๊ตได้สอยอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวมาชมกันนะคะ ก็จะบอกก่อนนะคะว่าโอ๊ตเป็นครั้งแรกนะคะที่โอ๊ตซื้อของของ Loewe นะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ซื้อออนไลน์ด้วยนะคะ ไม่ได้ไปที่ร้านนะคะ ซึ่งออนไลน์เนี่ยโอ๊ตก็ซื้อในเว็บของ Loewe โดยตรงเลยนะคะ เนี่ยค่ะกล่องมันก็เป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของยี่ห้อนี้นะคะ ก็ Loewe ก็เป็น แบรนด์ชั้นนำของโลกแบรนด์หนึ่งแล้วนะคะ Luxury นี่เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ มีการ์ดให้น่าจะเป็นใบเสร็จนะคะ ใบเสร็จที่เราซื้อของ แล้วก็จะมีถุงผ้านี่นะคะ แต่ชอบกล่องอ่ะ กล่องเขาน่ารักมากเลย ข้างในเป็นสีดำแบบนี้นะคะ เป็นแบบพับเก็บอย่างนี้ได้ ก็ขนาดกระทัดรัดเลย ก็มาดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ย โอ๊ตไปซื้ออะไรมา นี่ก็คือถุงนะคะ ถุง เขาก็เป็นสีขาวธรรมดานะคะ แบบนี้ แล้วก็จะมี ป้ายยี่ห้ออยู่ตรงนี้นะคะ โอเค ถัดด้าอะไรเอ่ย ถัดด้า กระเป๋าค่ะ เน่ เป็นกระเป๋า Loewe รุ่น mini puzzle นะคะ เป็นรุ่นมินิก็คือ ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นกระเป๋า puzzle เนี่ยเยอะมาก แล้วก็เห็นปุ๊บเนี่ยก็คือประทับใจตั้งแต่แรกเลยนะคะ แล้วก็ ที่ประทับใจก็คือประทับใจดีไซน์นะคะ ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะออกแนวแบบสถาปนิกนิดๆอะ แนวแบบ กราฟิก เลขาคณิตอะไรอย่างเงี้ยแบบคือชอบมากๆนะคะ ซึ่งมันก็จะมีอยู่หลายรุ่นที่ดังๆของเขานะคะ ส่วนมากคนเขาก็จะใช้สีแทน สีคาราเมล อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ก็มีคนใช้อยู่เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วส่วนมากแล้วเขาก็จะใช้ รุ่น small size นะคะ ก็คือจะเป็นไซส์ปกติที่ใหญ่กว่านี้นะคะ แต่รุ่นนี้คือรุ่นมินินะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่เล็กที่สุดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมาเปิดกันเนาะ นี่นะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ด้านหน้า แล้วก็จะมีป้ายนะคะ ป้าย เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ น้องจะเป็นแบบนี้ น่ารักไหม สีนี่คือเป็นสีที่ เหมาะสำหรับ summer นะคะ ก็จริงๆแล้วก็เหมาะกับทุกฤดูนะคะ เพราะว่าถ้าเราแต่งตัวด้วยสีพื้นๆอย่างเงี้ย เช่นสีดำ สีขาว สีครีม หรือว่าจะเป็นสีม่วง สีส้มอะไรเงี้ย ก็คือใส่กับ กระเป๋าใบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งสีนี่ก็แบบจัดจ้านมากค่ะ จัดจ้านในย่านนี้ <laughs> ชอบค่ะ ที่ซื้อใบนี้นะคะ เพราะว่ามันลดราคาด้วยค่ะ ซึ่งนานๆที Loewe เขาก็จะลดราคานะคะ แล้วก็นี้ก็จะมีป้ายนะคะ ยี่ห้อเป็นตัวปั๊มแบบนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของ แบรนด์นี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย เป็นหนังนะคะ เป็นหนังแท้ โอก็จำไม่ได้ว่าเป็นหนังแบบไหน เดี๋ยวโอเขียนไว้ให้เนาะ แล้วก็ ขนาดกระทัดรัดกำลังพอดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดข้างในกันเนาะว่าเป็นยังไง ตัวซิปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซิปก็เป็นหนังนะคะ เปิดออกมา โอ้โห น้องดูมินิมากเลยค่ะ มินิจริงๆ แต่เป็นคนชอบกระเป๋ามินิอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ ใช้ของไม่เยอะ แล้วก็รู้สึกมันสะดวกสบายอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะมี ใบ certificate นะคะ การันตีของเขาอยู่ข้างในนี้นะคะ แบบนี้ ก็ดีมาก แล้วก็จะมีข้างในก็จะมีเชือกนะคะ โอ้ สีสัน สดใสมาก เนี่ยค่ะ เป็นสายสะพายนะคะ เป็นหนังเหมือนกัน จะเป็นแบบนี้นะคะ ในกระเป๋าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลย มีป้ายเป็นสีม่วงตรงนี้นะคะ ป้าย Loewe นะคะ สีม่วงตรงนี้นะคะ แล้วก็ มีอะไรอีก ก็ไม่มีอะไรนะคะ อ๋อมี จริงแล้วมันก็จะมีป้าย เหมือนกับมี number อะไรของเขาอยู่ข้างในอีกอันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยใส่รูปไว้ให้ดูนะคะ ข้างใน เพราะว่า ถ่ายออกมานี่คงจะยากหน่อยเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ ข้างในนี้ ตรงนี้ ไม่รู้เห็นกันไหมเนี่ย ค่ะ ส่วนขนาดเนี่ย เรามาดูกันเนาะว่าขนาดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะมาวัดให้ดูนะคะ มีสายวัด เป็นสายวัดแบบสถาปนิกเลยนะคะ ก็ น้องกว้างประมาณ 18 เซนนะคะ ความกว้าง เดี๋ยวนะคะ วัดอย่างนี้ให้ดูเนาะ ความกว้าง 18 เซนนะคะ เนี่ยค่ะ 18 เซนกว้าง แล้วก็ความสูงนะคะ ความสูงประมาณ ถ้าวัดจากส่วนที่สูงที่สุดเนี่ยก็คือประมาณ 13 เซนนะคะ ความสูงนะคะ 13 เซน แล้วก็ความหนานะคะ ความหนาประมาณ 7 เซนติเมตรนะคะ ความหนา 7 เซนติเมตร ก็กระทัดรัดจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋วหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้ารุ่นที่ใหญ่กว่านี้นะคะ รุ่น small อะไรพวกนี้ด้านหลังของเขาเนี่ยจะมีซิปให้ด้วยนะคะ แต่รุ่นมินิเนี่ยจะไม่มีซิปด้านหลังนะคะ จะมีเฉพาะซิปด้านหน้าอย่างเดียวนะคะ อย่างนี้นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูเนาะว่าเราใส่อะไรได้จุบ้างขนาดไหนนะคะ อย่างแรกเลยก็คือกระเป๋านะคะ กระเป๋าเงินนะคะ กระเป๋าเงิน ใส่ได้ไหมเนี่ย ก็ค่อนข้างใส่ยากอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ใส่ได้นะคะ ใส่กระเป๋าเงินได้แล้ว ต่อมาก็เป็นมือถือนะคะ อันนี้เป็นiPhone 7 Plus นะคะ ใหญ่เท่าๆกันกับ iPhone 11 Max Pro Max นะคะ หรือ 12 Pro Max คือเท่ากันนะคะ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะคะ ว่าโอ๊ตใช้ฟิล์มอยู่ตอนนี้ก็คือเป็น 11 Pro Max นะคะ อันนี้คือ 12 อ๋อไม่ใช่ 7 Plus นะคะ ใส่ได้พอดีเลยค่ะ แล้วก็มีขวดเจลแอลกอฮอล์นะคะ ก็ใส่ได้นะคะ แล้วก็ลิปสติกหน่อยนึง ลิปสติกนี่นะคะ แล้วก็ถุงใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ซีใส่ได้ไหมเนี่ย <laughs> ค่อนข้างลำบากหน่อยนะคะเนี่ย คงต้องจัดระเบียบดีๆนะคะ เอาขวดของ นี้ไว้ตรงนี้ ขวดเจลแอลกอฮอล์ไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาถุง ได้พอดีเลย ถ้าจัดระเบียบดีๆก็โอเคอยู่นะคะเนี่ย ได้พอดีปิด รูซิปได้ โอเค นี่นะคะ เป็นอย่างนี้ ได้พอดีเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีการย้วยอะไรนะคะ คือมีความ ทนทานเป็นรูปทรงของเขามากๆ แต่เอ๊ะทำไมมันชอบเพเยอตรงนี้ก็ไม่รู้เนาะ อาจจะเป็นดีไซน์ของเขานะคะ โอเค น้องจุได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ พอประมาณสำหรับการเดินทาง ระยะไม่ไกลมาก <coughs> แล้วก็ สำหรับคนที่ไม่ได้มีของอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ตัวนี้ก็เหมาะนะคะ แล้วก็เหมาะกับการเดินทางในระยะสั้นๆ หรือระยะไกลก็ได้ที่เราต้องการความคล่องแคล่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นดีไซน์ของเขานะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้าง ด้านข้าง ด้านหน้านะคะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่ง ดีไซน์เขาเก๋มาก รุ่นนี้นี่คือชอบดีไซน์ที่สุดนะคะ เดี๋ยวจะมาใส่สายสะพายนะคะ แล้วลองสะพายให้ดูนะคะว่าลุคของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ก็จะมี detail ของสายสะพายนิดนึงนะคะ เผื่อใครซื้อ มาจะได้รู้ว่าเขามี detail อะไรบ้างนะคะ ก็จะมีตรงสายสะพายเขาก็จะมีชื่อ ป้ายยี่ห้อ Loewe อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สายทั้งสองด้านเลยนะคะ ก็ สายก็เป็นหนังสายหนังทั่วไปนะคะ แล้วก็มี strip เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเย็บด้วยสีเดียวกันกับหนังนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถือให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้ ถ้าถือนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
Tell me how you do those things. Tell me how you want me, baby. Tell me how you make me sing.
เราลองใส่ สะพาย สะพายแบบนี้
Beautiful love, and it makes my head spin. It's a beautiful love, and nothing's gonna change the way I feel.
ลองสะพายแล้วก็ลองใส่ของแล้วเนี่ยรู้สึกว่า ใส่ของอาจจะใส่ได้น้อยหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็ อาจจะเอาออกมายากหน่อยหนึ่งถ้าสมมติว่าเราใส่เต็มเกินไปอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าเราใส่ทุกอย่างเต็มไปหมดเราจะเอากระเป๋าเงินอย่างเงี้ย เราก็ต้องรื้อเอาทุกอย่างออกมาเพื่อเอากระเป๋าตังค์อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ ก็อาจจะต้องใส่ให้น้อยหน่อยนะคะจะเอาแค่ของที่จำเป็นจริงๆนะคะอาจจะเป็นกระเป๋าตังค์โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ แมสก์แล้วก็เจลแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จำเป็นจริงๆที่พกพาจริงๆนะคะกระเป๋าใบนี้ก็คือค่อนข้างจุ พอสมควรตามไซส์ค่ะมินิของเขานะคะแล้วก็ จะเป็น สำหรับเหมาะสำหรับการเดินทางในระยะสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เหมาะสำหรับการพกพาง่ายๆที่ไม่ได้เอาของไปเยอะแยะอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าโอ๊ตจะไปต่างประเทศอย่างเงี้ยโอ๊ตต้องขึ้นเครื่องบินอย่างเงี้ยโอ๊ตก็อาจจะเอาใบนี้ไปที่หยิบสะดวกนะคะอาจจะเอาพาสปอร์ตใส่ในนี้ กระเป๋าตังค์แล้วก็มือถืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะพกไปแบบง่ายๆเดินทางไปง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วอาจจะต้องมีใบใหญ่อีกใบหนึ่งด้วยนะคะไว้ใส่ของที่ เราใช้อย่างอื่นด้วยนะคะ แล้วก็พอสะพายแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันน่ารักอ่ะมันเก๋ดีนะคะโดยเฉพาะสีนี้ก็จะเป็นสีที่ดูสดใสเหมาะสำหรับ winter หน้าหนาวที่ไม่ค่อยมีแดดก็ ใส่กับ เสื้อโทนสี earth tone สี ครีมอ่อนสีอาจจะเป็นแจ็คเก็ตหรือโค้ทสีครีมอ่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะก็น่าจะเก๋ดีอะค่ะแล้วก็ หรือจะใส่กับเสื้อโค้ทสีดำสีเข้มๆเนี้ยก็ได้อยู่นะคะก็จะทำให้ดูแบบสดใสดูแตกต่างขึ้นมาอะไรเงี้ย แล้วก็เหมาะสำหรับ summer ด้วยนะคะอย่างเช่นไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยก็พกพาไปได้หรือไปเที่ยวไหน ช่วง summer นี่ก็เหมาะนะคะก็คือคิดว่าน่าจะ ได้ใช้ประโยชน์อยู่บ้างนะคะสำหรับใบนี้แล้วก็ จะติดอยู่นิดนึงก็ตรงขนาดมันเล็กอะค่ะก็ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้อะไรมากเราใส่เท่าที่จำเป็นจริงมันก็ใช้ได้อยู่อะค่ะ แล้วก็ไซส์มันกำลังน่ารักนะคะไซส์คือถ้าเป็นไซส์ small เนี่ยน่าจะใหญ่กว่านี้แล้วก็ มันอาจจะดูแบบ <coughs> เถอะทะไปนิดนึงแต่ใบนี้คือใบจิ๋วใบเล็กน่ารักมากๆเลยแล้วก็มีหลายสีให้เลือกนะคะก็มีทั้งสีพาสเทลสี แบบสีครีมสีโทน สีน้ำตาลสีคาราเมลอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยนะคะส่วนสีนี้ก็ ชอบมากๆค่ะสีสดใสนะคะ ไม่น่าเบื่อดีอะไรเงี้ยก็ชอบ ก็วันนี้ก็ขอจบรีวิวกระเป๋า Loewe ใบนี้นะคะเพียงเท่านี้แล้วก็ใครสนใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้เลยนะคะก็ยินดีมากๆเลยก็ ที่ชอบที่สุดก็คือชอบดีไซน์ค่ะของกระเป๋าใบนี้นะคะคือการดีไซน์ของเขาเนี่ย เก๋แล้วก็เท่มาก ชอบจริงๆ ถ้าใครเป็นสายแบบ art art หน่อยเนี่ย ต้องชอบแน่นอนนะคะ แล้วก็ มีอะไรก็สอบถามมาได้ แล้วก็เขียนติชมมาได้นะคะ ในการรีวิวครั้งนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังมองหากระเป๋า รุ่นนี้อยู่พอดีก็จะได้ข้อมูลบางส่วนนะคะ ก็ วันนี้ก็ขอลาแค่นี้ค่ะ ไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ถ้ามีอะไรสงสัยสอบถามมาได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ